สวัสดีครับ วันนี้เราก็ไปเปลี่ยนป้ายของพี่โอกันนะครับผม วันนี้ไปเปลี่ยนป้ายพี่โอกันนะครับผม รถเยอะรถเยอะนะครับ วันนี้ขับไปถ่ายไปนะครับ ต้องบอกก่อนว่าอันตรายนะครับ แต่ว่าโบ๊ททำในที่รถไม่ค่อยมี เมื่อกี้บอกรถเยอะ นะครับนิดนึงพอดีมันเป็นทางก่อสร้างนะครับโบ๊ทก็เลยขับช้านิดนึงนะครับ ผมก็เลยขออนุญาตถือกล้องนะครับ ระหว่างเดินทางไปเปลี่ยนป้ายให้พี่ลีโอนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับผมไป โอ้ถึงบ้านพร้อมกันพอดีเลยสวัสดีครับ สุดหล่อครับ ขออนุญาตอัดคลิปไปด้วยนะครับ นี่ก็รถพี่ลีโอนะครับหล่อๆแล้ววันนี้มาเปลี่ยนป้ายแล้ว อ่ะเดี๋ยวรีบทำเดี๋ยวร้อนนิดนึงนะครับ นี่เราก็เปลี่ยนป้ายเสร็จแล้วนะครับกำลังจะเอาของให้พี่ลีโอนะครับ ผมก็เป็นของขวัญเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็ยินดีที่ได้ดูแลมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวให้ชมรอบรถก่อนนิดนึงนะครับ ก็คันนี้แปลงดุมนะครับ แปลงไฟหน้านะครับ โคตรจ้าบเลยคันนี้ หล่อสุดในเพจแล้ว เจ้าของก็หล่อไม่แพ้กัน นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตอันนี้นะครับ เอาของมาแจกให้พี่ลีโอนะครับ ขอบคุณมากครับ ผมถามนิดนึงบริการเป็นยังไงบ้างครับพี่ ดูแลดีใช่ไหมติดต่อได้ตลอดไหม
ได้ครับ
<laughs> ใครจะซื้อรถอย่าลืมโบ๊ทนะ
ครับ
โอเค ขอบคุณครับนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูแลพี่ลีโอเป็นการส่วนตัวก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ